สนามเลือกตั้งนายกอบจมหาสารคามเป็นการชิงระหว่างผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยและเจ้าของเก้าอี้เดิมนะครับที่เคยลงในนามพรรคภูมิใจไทยแต่ว่ารอบนี้ประกาศว่าจะลงในนามอิสระ อย่างนางคมคายอุดรพิมพ์ที่ครองเก้าอี้นายกอบจสองสมัยถูกนายพลพัฒน์จรัสเสถียรจากพรรคเพื่อไทยประกาศท้าชิงทำให้สนามนี้การแข่งขันค่อนข้างดุเดือดครับนางคมคายชูนโยบายสานต่องานเดิมและยืนยันว่าสมัยที่สองที่จะเป็นนายกอบจมีผลงานโดดเด่นทั้งรพสตที่ถูกถ่ายโอนมาอยู่ภายใต้การดูแลของอบจ จะต้องได้รับการปรับปรุงให้ได้มาตรฐานยกระดับอสมทั้งเรื่องของการดูแลไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทางต่างๆก็ทำอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับกระแสที่นายทักษิณชินวัตรประกาศเดินสายลงพื้นที่มหาสารคามเพื่อช่วยเรียกคะแนนเสียงให้กับนายพลพัฒน์จรัสเสถียรซึ่งเจ้าตัวก็ กระโดดเข้าสนามการเมืองเป็นสนามแรกแต่มีศักดิ์เป็นน้องของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรอดีตสสมหาสารคามก็มาพร้อมกับกระแสชาวจังหวัดมหาสารคามที่อยากจะเห็นจังหวัดมหาสารคามเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเปลี่ยนคนใหม่เข้ามาทำงานบ้าง แต่ทีนี้ครับถ้าไปดูในมุมมองของนักวิชาการและข้อมูลจากภาคประชาชนในพื้นที่เขาก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่ากระแสความนิยมมันอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดชัยชนะหรือไม่
คือจริงๆแล้วกระแสต้องยอมรับว่ามันมา เป็นอันดับต้น แต่ตัวกระแสในส่วนนี้มันไม่ใช่คำอธิบายคำตัดสินตัวสุดท้าย ถึงท้ายที่สุดแล้วนี่กำลังสนับสนุน โดยเฉพาะในเรื่องของไม่อยากจะบอกว่าเงิน แต่ว่ากำลังกำลังสนับสนุนที่นอกจากกระแสนั้น ตัวนั้นคือตัวสำคัญที่สุด เพราะมันก็เห็นมันก็เห็นตัวอย่างมาแล้วในหลายๆพื้นที่ที่ท้ายที่สุดแล้ว กระแสมันเป็นเหมือนกับ คลื่นที่มาแรงบ้างมา มาอ่อนบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การยิงสะดุดกันสองครั้งสามครั้งจนวินาทีสุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว นั่นคือคำอธิบาย ตัวสุดท้ายที่เป็นตัวชี้ ชี้ชัดเลยว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
นักวิชาการอิสระยังชี้ให้เห็นว่าสนามเลือกตั้งท้องถิ่นมีความใกล้ชิดและก็ผูกโยงกับความเป็นอยู่ของประชาชนมากกว่าการเมืองระดับชาติไม่ว่าใครจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนก็อยากจะเห็นการทำงานที่มียุทธศาสตร์และการสร้างเครือข่ายการทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ต้องติดตามด้วยว่าการเลือกตั้งแข่งขันที่ดุเดือดในครั้งนี้จะต้องไม่นำไปสู่ความขัดแย้งในชุมชนด้วยนะครับ